ไปได้ไหม พร้อมนะ ก็พร้อมด้วยนะคนนี้
โอเคพร้อมไหมคะเพลงเพลงได้ไหม
พร้อมไป เพลงได้ไหมเสียงเข้าไหมเหลือปิดหน่อยพี่อ้อนปิดเสียงหน่อยก็ได้ครับขอบคุณครับ
เอาเอา ขอลดเสียง
อ่าโอเคอ่ะคุณมาร่วมงานวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ International Film
ครับก็ก็เป็นงานแถลงข่าวของตัวงานเทศกาลนานาชาติของกรุงเทพมหานครนะครับผมก็
ครับ
เอ่อ สิบหก ปีเนาะก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือจะนับว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องถามผู้รู้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆทุกๆคนเลยที่เป็นเอ่อทำงานในวงการนี้เนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่มันจะแสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วยว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราอยากจะผลักดันให้วงการบันเทิงหรือภาพยนตร์ของเราไปถึงระดับโลกได้จริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่างานนี้มันเป็น มันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญมากๆเลยที่จะผลักดันสิ่งนี้ให้ให้ไปถึงเป้าหมายที่ทาง ที่ทางไม่ว่าจะทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าทางแท็กก้าหรือว่าทุกทุกๆคนต้องการไปถึง
อืมครับ
สำหรับเอาสำหรับตัวนนกุลเองอะค่ะพอมันมีกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบอ่ะรู้ว่ามีคน
ครับ
อืม
ครับ
เล็งเห็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
เอ่อก็ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าทางทักก้าหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าแปลว่าเขา <coughs> เล็งเห็นถึงความสำคัญที่มันจะต้องมีงานนี้เนาะแล้ว แล้วแล้วตัวผมก็รู้สึกว่าเอออยากอยากจะไปร่วมงานจังเลยเพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าเออพอเรามาจับมือด้วยกันทำงานร่วมกันแล้วให้มันเกิดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเออมันจะมันจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าแบบหนังไทยมันไปแบบระดับ international หรืออะไรอย่างนี้ได้ได้ยังไงส่วนตัวเรา
จริงๆจริงๆสุดท้ายผมมองว่า
ครับ
หนังทุกประเภทอะครับมันมีศักยภาพมากพอที่จะ
อืม
ที่จะไปในระดับนานาชาติได้ซึ่งของไทยเองก็มีมากมายก่ายกองอยู่แล้วถ้าเกิดเราดูตามประวัติตามประวัติศาสตร์มาไม่ว่าจะเป็นชัตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นองค์บากหรืออะไรอีกหลายๆเรื่องครับหรือล่าสุดอ่ะอย่างหลานม่าเองหรือว่าอย่างล่าสุดล่าล่าสุดกว่านั้นอีกก็คืออ่าหนังหนังที่พี่ใหม่เล่นนะฮะ พี่ใหม่ดาวิกา
อ๋อที่เป็นเอ่อใช้ได้ใช่
เออมีใช้ได้ค่ะใช่ก็ก็เพิ่งไปได้รับรางวัลมา
ครับอืม
<coughs> ซึ่งคือผมไม่ไม่ตั้งคำถามเกี่ยวกับ
ก็แสดง
ตัวตัวคุณภาพงานอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่างานอ่ะมันมันก็ต้องมีดีมีแย่บ้างแต่ที่สำคัญจริงๆมันคือเอ่อ มันคือตัวเขาเรียกว่าไงนะ ตัว foundation ของ ของทุกๆอย่างที่มันจะช่วยผลักดันให้ภาพยนตร์จำนวนมากขึ้นของของประเทศเราไปได้ไกลขึ้นซึ่งอันซึ่งไอตัวงานภาพเอ่อซึ่งงานเทศกาลภาพยนตร์มันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองนั้นนะครับ
อืม
แล้วจะมาเขาก็จะมาจัดที่ไทยแล้ว
ทำมา จากที่ไทยแล้วเออ
ในรอบกี่ปีนะคะ
เอ่อ
ประมาณ
สิบหก ปีครับเท่าที่ฟังก็คือจริงๆมันก็คือของที่ไทยจัดเองนั่นแหละครับมันไม่ใช่แฟรนไชส์อะไรมันเหมือนกับว่า มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า หลังจากได้รับความร่วมมือจากทุกคนอีกรอบหนึ่งในวงการมันก็เลยทำให้กลับมาได้
อืมซึ่งในฐานะนักแสดงแล้วก็ฐานะคนที่ทำงานตรงนี้เนาะเราใช้คำว่าภูมิใจได้ว่าที่มันแบบ
อืม เรา อืม งานครั้งนี้
อ๋อภูมิใจอยู่แล้วครับก็ผมผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆแล้วกัน
อืม
ครับ
เอ่อที่จะทำให้ vision ที่เราทุกคนมองไว้ว่าอยากจะทำให้วงการบันเทิงหรือว่าเอ่อภาพยนตร์ซีรีส์อะไรก็แล้วแต่มันไปให้ถึงระดับโลกให้ได้ อย่างยั่งยืน
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่เชิญดารานักแสดงมาเดินพรมแดงเชิญเอ่อทีมงานมาดูมามาเดินพรมแดงมันจะเหมือนกับว่ามันจะเกิด เอ่อวงจรการ มีมีเรื่องของ film market หรือว่าการได้พบปะสังสรรค์กันพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็ทำให้เกิด collaboration ในการทำงานต่อยอดขึ้นไปอีกครับ อันนี้ที่สำคัญมากๆ
อย่างตอนนนกุลจะมีผลงานอะไรที่ที่ไประดับแบบอินเตอร์หรืออะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อถ้าปีนี้ยังไม่มีฮะ
เราไม่มีอ๋อครับ
<laughs> ปีนี้ปีนี้ก็ปีนี้ก็จะมีผลงานอีก ของพี่ๆอีกหลายๆคนอีกมากมายเลยที่ที่อยากให้ติดตามกันในงานครับ
ครับ
ตอนนี้ทางทางสมาคมของเราเองมันยังต้องผลักดันส่วนไหนเป็นพิเศษหรือว่าทำอะไรอยู่อัปเดตครับ
หมายถึงสมาสมาคมนักแสดง
สังคมที่เราเป็นนักแสดงของเรา
เอ่อ <coughs> ด้านสมาคมนักแสดงอาจจะยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้มากเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะให้ความร่วมมืออย่างเช่นอ่า ช่วย อาจจะช่วยเรื่องประชาสัมพันธ์แล้วก็อ่ามีการไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้าง
ครับ
ค่อนข้างคิดว่าเออมันก็อาจจะเป็นช่วยในด้านของเป็นกระบอกเสียงได้ไม่มากก็น้อยครับ
อืม
อืมอ่ะให้นนกุลอยากฝากถึงเทศกาลนี้หน่อยครับ
ฝาก
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ เอ่องานเทศกาลนานาชาติภาพยนตร์ กรุงเทพมหานครนะครับก็จะจัดขึ้นในกรุงเทพนี้เลยนะครับเดินทางสะดวกนะครับผมก็จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึงสิบเอ้ยใช่ไหมยี่สิบ <laughs> ผมขอไปผมไม่แน่ใจอ่าโอเค ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะครับผมก็จะจัดในกรุงเทพเลยก็สามารถมามามาชมกันได้นะครับ
เออ
เอ่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะมีจัดที่ไอคอนสยามนะครับผมหมายหมายถึงว่า จะเป็นเรื่องของ film market กับเปิดเปิดตัวที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับส่วน
ครับ
ส่วนรายละเอียดที่เหลือก็สามารถติดตามกันได้นะครับ
ขออนุญาต
อย่าง คุณเองตอนนี้หลังผ่านเพิ่งผ่านวันแม่มาขออนุญาตถามเลยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อก็ ก็ก็ปกติหมายถึงว่าเออมันคงไม่ปกติหรอกครับเพราะว่ามันเป็นปีแรกเนาะที่ที่ไม่มีคุณแม่ใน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 วันแม่ปีเนี้ยครับแต่ว่า เหมือนเราก็ได้ผ่านช่วงเวลา <coughs> ระยะหนึ่งละที่ได้ทำ ทำใจให้เรา calm down อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นวันแม่ก็ ก็คือไม่ได้มีกินข้าวอะไรกันหรอกครับเราก็เราก็อยู่กันไปของเราปกติครับผม
มีมีพูดถึงท่านอะไรยังไงไหมคะ
มีมีเออ บอกท่าน
ในครอบครัว หรือว่าเราเรา
เอ่อ อ๋อก็จะมีก็พวกทำบุญมากกว่าครับทำบุญทำบุญในเนื่องเนื่องในวันแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถามว่ามีพูดถึงท่านไหมก็ <coughs> ก็จะ ก็ไม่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 ได้พูดอะไรมากมายครับก็สุขสันต์วันแม่นะอะไรครับ
ครับ
ลงรูปนั้นหลายๆคนก็มาบอกแบบคิดถึงคุณแม่อะไรอย่าง
ลงรูปนะ
อ๋อ
เงี้ย
ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะมีโอกาสได้เห็นครับคุณแม่ผมจะค่อนข้างเป็นคนที่ friendly มากๆครับผมก็เลยทำให้ทุกคนแบบ เอ่อ รักแล้วก็เอ่อยังคงคิดถึงคุณแม่ผม
ค่ะ แล้วก็
แต่ว่าบ้านครอบครัวนนกุลตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังจะมีข่าวดี
อืมเป็นเรื่องราวดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ๆของบ้านเรา
เรื่องราวดีๆ
ใช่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 
บ้างเป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกตอนนั้นได้เห็น
เป็นไงบ้างครับ moment นี้
โมเมนต์แบบนี้
ก็ happy ดีครับแต่ว่าทริปก็
ค่ะ
เดินทางไกลนิดนึง
อืม
<laughs> แต่ว่าคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าตัวแฟนพี่สาวผมเนาะเขาตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเกิด เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ผมก็อาจจะไม่ไป แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันมันทำมันเลยทำให้พี่ผมอาจจะ มีโอกาสจับได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะ
อืม
เออ
ว่าปกติผมจะไม่ค่อยชอบเที่ยวอะไร
เออ แสดงว่าเขามีการมาคุยกับนนท์ก่อนไหมคะ
มาคุยกับเราก่อน
มาเตรียมมา อะไรอย่างเงี้ย บอก เออ เดี๋ยวมีการเซอร์ไพรส์
คือคือไม่ได้บอกละเอียดมากครับแต่ว่าก็แค่บอกว่าเออทริปเนี้ยเดี๋ยวกะจะ
วางแผน ค่ะ
มีสิ่งนี้อะไรเงี้ยเราก็โอเค
อา
อ๋อ
ก็ก็ไปด้วยกันแล้วก็ enjoy ครับผม
ถ้าเมื่อกี้บอกพี่สาวจับได้
จับได้กลัว
อะไรนะฮะ
เขาจับ
เออจับได้
เรากลัวมัน
ได้เหรอเขาจับได้
จริงไหมคะ?
ต้องเตรียมอะไร
อ๋อไม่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 คือผมแค่กลัวว่าคือเพราะว่าปกติอย่างที่ทุกคนรู้ผมอะไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยว
เออ
อ๋
ผมชอบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อเออครับ
แต่พอทริปเนี้ย
แต่
ดันดันไป
จะไป
ค่ะ
แล้วก็ไปลุยอะไรเพราะว่ามันเป็นที่แบบธรรมชาติธรรมชาติฮะ
อ๋อ เออ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเดินทางลำบากนิดนึง
ค่ะ
แล้ว
ซึ่งปกติอ่ะผมถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ไปแน่นอน
อ๋อ
อันนี้ผมก็เลยคิดเองว่า
มันต้อง
เออ
ถ้าผมไปพี่เขาจะจับได้หรือ
เตรียม
เออ
เปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ก็
ค่ะอ๋อ
ไม่ได
ไม่ใช่ใช่
พอ้ไปถึง ณ ตรงนั้นจริง ๆ เรามีความตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นแทน
หรือว่าเราจะ
อ๋อไม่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 ผมผมผมไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วครับคนตื่นเต้นน่าจะตัวตัวตัวแฟนพี่สาวผมมากกว่า
พี่สาวไหม หรือว่าเรายังไง? อืม
เออ
ใช่ใช่
ย้อนกลับไปที่ความรู้สึกแรก พอ พอพี่แฟนของพี่สาวอะค่ะที่มาปรึกษาว่าจะมีการขอ
ต่อของที่เรา
อะไรเงี้ย ความรู้สึกแรกของ ของนนกุลเป็นยังไงบ้าง?
อืมไม่รู้สิผม
หรือว่าเฉยๆเออ
<laughs> ผมว่าผมก็เฉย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 ๆผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ารักน่ารักแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่า
อืม
เขาก็ไม่ใช่คนแรกที่ทำอ่ะเนาะเราก็เห็นตลอดตลอดในในในสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
เออๆ
วันหนึ่งมันก็ น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ผ่านไปได้ดีใช่ไหมคะสำหรับ
ผ่านไปได้ดีครับผม
เป็นทริปกี่วันนะคะ
กี่วันนะสี่ประมาณสี่ห้าวันนะเกือบเกือบอาทิตย์ครับ
แล้วแล้วมีกำหนดแผนอะไรกันหรือยังพี่สาว
แล้ว ที่สามเริ่ม
พี่สาว
น่าจะต้นปีหน้าครับน่าจะต้นปีหน้า
อ่า เออเออ แล้วพอไปเซอร์ไพรส์แล้วของของเรามีอะไรไหมคุณหรือว่าต้องยังไงครับ
อ๋อ
จะมีไหมหรือเราคิดภาพไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่ ก็ ก็ happy ครับแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงเหมือนกันครับถ้าถ้าสมมติวันหนึ่งจะเกิดขึ้น
เอา เอา
ถามถึงเรื่องของน้องปีใหม่หน่อยได้ไหมคะที่พูดถึงนนกุลนะคะ
ครับ
ลองดู
ครับ
ว่าแบบเป็นคนที่แบบ ยิ้มยากมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็นอ๋อยิ้มยาก
ยิ้ม
ยิ้ม
มาก
ยาก
ยากยิ้มยาก
<laughs> ยังไงนนกุล
<laughs>
เออมันเป็นเป็นเป็นยังไงอะคะมัน
ครับ ก็ดีใจอยู่แล้วครับก็แปลว่าเขาเอ่อสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าก็มันเป็น moment น่ารักน่ารักละกันคือเราเราก็
อืม
อืมได้ใช้เวลาอยู่กับน้องเขามาสักระยะแล้วเนาะเรารู้สึกว่าเอออย่างที่ทุกคนรู้เลยครับน้องเขาเป็นเด็กที่อัธยาศัยดีมากๆคนหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ครับ อืม
แล้วก็คำที่บอกว่า he is my back อะไรอะ
He has my back ใช่ครับ
เออ
คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> คือตัวผมอะเวลาทำอะไรมันก็ทำทำไปทำไปหมายถึงว่าเราเราไม่ได้คิดว่าทำสิ่งนี้จะทำให้น้องเขารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ ก็ทำตามธรรมชาติเราเพราะฉะนั้นเวลาน้องเขาพูดอะไรแบบนี้เราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรมั่งที่ทำให้น้องเขารู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พอเราฟังแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะนนกุล เรา
ก็ก็ ก็ดีใจครับผมเอ่อ แต่ส่วนตัวมันก็จะมีในใจลึกๆที่ผมจะชอบคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่คนแบบ ใส่ใจคนอื่นขนาดนั้นโดยโดยโดยส่วนตัวเราก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าเป็นเพราะว่าน้องเขาอ่ะเป็นเด็กอัธยาศัยดีมากๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยทำให้แบบน้องเขาน้องเขาพูดถึงเราในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่เราก็ เออแต่เราก็คิดว่าเราก็ น่าจะโอเคในระดับหนึ่งมั้ง <laughs> ครับผมครับอืม
เออ พอรายการ on air มีมีได้พูดคุยกับน้องปีใหม่ไหม
ครับ
พอรายการ on air ไปอะไร
ไม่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 ได้พูดอะไรเลยเจอกันก็เล่นบอร์ดเกมด้วยกันตลอดครับผมใช่ใช่มันมันไม่ใช่ประเด็นที่จะมาพูดมันดูเขินนะแล้วกันมันดูแบบ
เออครับครับครับ
ขอบคุณนะที่พูดถึงมันมันไม่ใช่สไตล์ผมแล้วกันครับใช่ใช่ใช่
เออ เออ โอเคไหม
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณนนกุลครับ
นนอินเสิร์ตนิดนึงนะ
เออถอดได้ฉันเลย
น้องค่ะ
ถอดได้ฉันเลย นะโอเค อ่าเดี๋ยวไล่ไล่ถ่ายไปก่อนนะโอเคครับ โอเค
สวัสดีครับน้องรัก
ครับขอบคุณนน
เฮ้ย ท็อปมึงไม่รักษาเวลา นนกุลถอยหลังถอยหลังก้าวหนึ่งลูกโอเคต้องพี่นะลูกนนกุลหนึ่งสอง โอเค ลงไหนกี่โมง
เดี๋ยวขอปิดท้ายหน่อยนะพี่ใส่ยังใส่ยัง
อ่ะ
ยัง
ทำไม
เดี๋ยวผมปิดท้ายนะ
เล่นตัวเหรอ
อ่าพี่นนกุลนะ
เล่นตัว
ใหญ่แล้วเหรอลีลาเยอะ
ถ้าเธอขยับให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลีลาเลยพี่
มากี่โมงแล้วมากี่โมง
อ่านน
เออ
เอาได้แล้ว
นิดนึง
นนกุลต้องพี่เคนะก็นี้นะครับ
วันแรกก็เอาเลยเหรอ
วันแรกก็เอาเลยอ่ะ
นนคุณพี่ขอตรงนี้นิดนึงนะคะโอเค
โอเคครับ
วันแรกก็วันแรกก็
โอเคครับอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่มีวัน
ไม่ตรงเวลา
หนึ่งสองโอเค
งาน
เดี๋ยวขอ
ครับ
เช้างานเช้า
ฝั่งนี้นะครับ
เอาฝั่งโน้นโอเค
ยังใช่ไหมพี่ ยังครับยังครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายเดียวหน่อยนะ
อ่ะเราเราตอนนี้เลยครับ
โอเคพี่ได้ไหม